หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 14 นอสตาผมถามจริงๆคุณเห็นอะไรในภารกิจนี้บ้าง ความตายกับความพิการครับของใครแยกไม่ออกครับเพราะเลือดมันกลบหน้าไปหมด จ่าดาวเหนือพูดแล้วก็หัวเราะเพราะต้องการจะให้เป็นเรื่องโจ๊กแต่พันตรีโรเจอร์ไม่ขำด้วยการที่แกถามอย่างนี้เพราะบ่อยครั้งที่จ่าดาวเหนือมีลางสังหรณ์จนสามารถคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องความจริงแล้วเขาเองไม่ใช่พ่อมดหมอผีหรือเทวดาหน้าไหนที่จะรู้อะไรต่อมีอะไรล่วงหน้าได้แต่ที่รู้นั้นเป็นการรู้จากการคาดการณ์และการคาดการณ์นั้นเป็นการคาดการณ์จากประสบการณ์ของตัวเองผสมผสานประวัติความเป็นมาหลักนิยมในการปฏิบัติแนวโน้มของฝ่ายตรงข้ามที่จะเป็นไปในอนาคตอันใกล้เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแปลกพิสดารไปจากปกติไม่ จากคำตอบของจ่าดาวเหนือนั้นเล่นเอาพันตรีโรเจอร์ตีหน้าเหลอหลาไม่ได้คิดว่าคนที่ตอบนั้นต้องการโจ๊กมากกว่าคนพูดจึงขำแต่คนฟังไม่ขำครั้นจะถามอะไรบ้างจ่าดาวเหนือก็ลุกจากโต๊ะกาแฟไปเสียแล้ว พี่จะทำอะไร เอ้าออกภารกิจสิวะหรือมึงไม่ไป ไม่ใช่ไอ้เปียกคนเดียวที่งงต่อเหตุการณ์จ่าดาวเหนือลุกจากโต๊ะตรงดิ่งไปที่เก็บเครื่องสนามของตัวจัดการแพ็คสิ่งของลงเป้หลังโดยไม่บอกไม่กล่าวใดๆทั้งสิ้นไม่มีสีหน้าหรืออาการผิดปกตินักล่ารับจ้างต่างหัวเราะออกมาจนดังลั่นเข้าใจแล้วว่านั่นคือคำสั่งเดินทางพันตรีโรเจอร์กว่าจะรู้เรื่องก็ต้องแปลกันนานหน่อยพอรู้เรื่องเขาก็ต้องโวยวายออกมา เฮ้ยนอสตาแล้วคอลินล่ะไม่เป็นไรครับให้ตามไปทีหลังก็ได้เชียสไปได้ไงพันตรีโรเจอร์ต้องหันไปคว้าโทรศัพท์เป็นการด่วนความจริงแล้วแกเองไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรเลยเพราะถึงอย่างไรก็แกเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเรียกหอมารับแล้วไปส่งก็ถ้าแกไม่เรียกสักอย่างใครจะเดินทางได้ล่ะคนที่เป็นหัวหน้าชุดที่กำลังทำเรื่องตลกเข้าใจดีแต่ก็สามารถแกล้งคนได้ ไม่ถึง20นาทีทั้ง14คนพร้อมจะขึ้นไปประจำบนเฮลิคอปเตอร์จำนวน2ลำที่ลานจอดในบริเวณสถานทูตนั้นแล้วก็พันตรีคอลลินนั่นแหละเป็นคนเรียกมาหลังจากที่ตัวเองเตรียมการพร้อมแล้วแม้จะเป็นคนสุดท้ายก็ตาม เหตุการณ์ยังคงเป็นเช่นเดิมไม่มีใครมาสนใจกับการเดินทางของคนกลุ่มนี้ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าฮอจะขึ้นจะลงอย่างไรทำไมเพราะเหตุการณ์อย่างนี้เป็นเรื่องปกติภายในสถานทูต คราวนี้ดูจะผิดแปลกไปจากทุกๆครั้งอยู่บ้างสำหรับการออกเดินทางเพราะเป็นเวลากลางวันแทนที่จะเป็นกลางคืนทั้งนี้เนื่องจากทุกคนกะเดินชนกันเลยไม่จำเป็นต้องมาปิดบังกันอีกแล้วคิดอยู่ว่าศัตรูกลุ่มไหนที่เข้ามาปะทะมาถึงคราวต้องติดตามกันแล้วคงต้องตามกันจนถึงที่สุดแม้จะสุดขอบฟ้าก็ตามนั่นเป็นความคิดที่คิดโดยฝ่ายเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อการปฏิบัติจริงมาถึงใครจะเป็นฝ่ายตามใครไม่รู้ ภาพภูมิประเทศเบื้องล่างที่นานๆจะมีโอกาสเห็นเสียทีนั้นทุกคนยอมรับว่าธรรมชาติของลาวสวยงามไม่ใช่น้อยป่าไม้มีมากกว่าบ้านเราหลายเท่าไม่มีถนนหนทางที่รถต้องมาวิ่งให้ขวักไขว่ชวนเวียนหัวไม่มีหมู่บ้านละเกะละกะอย่างบ้านเรานานๆครั้งจะเห็นสักแห่งที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆชาวเขาที่ต้องอยู่บนภูเขาสามารถมองเห็นเป็นหย่อมตามพื้นลาดที่พอจะมีไหล่เขาแต่ละลูกควันที่ลอยขึ้นมาเหนือหลังคาบ้านยาวเป็นสายหายไปในอากาศบ่งบอกถึงชีวิตความเป็นอยู่ปกติสุข ไร่ข้าวโพดกับไร่ฝิ่นดูจะเป็นของคู่กันกับหมู่บ้านชาวเขาเราจะพบเห็นแปลงพืชเหล่านี้ไม่ห่างจากเขตหมู่บ้านมากนัก เขื่อนน้ำงึมที่กักเก็บน้ำที่เหนือเขื่อนจนกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ต่างกับเขื่อนยันฮีของเราที่แหล่งน้ำเหนือเขื่อนมีความยาวไปตามแม่น้ำแทนที่จะเป็นลักษณะเหมือนอ่างขนาดใหญ่อย่างน้ำงึม ความใหญ่โตของทะเลสาบเหนือเขื่อนทำให้พื้นที่ตอนนั้นต้องจมอยู่ใต้น้ำส่วนที่ไม่จมก็กลายเป็นเกาะมีเกาะขนาดใหญ่2เกาะที่รัฐบาลลาวปัจจุบันใช้เป็นที่คุมขังสัมมนานักโทษการเมืองเกาะนักโทษชายเรียกว่าดอนเท้าเกาะนักโทษหญิงเรียกว่าดอนนาง จ่าดาวเหนือกดคีย์วิทยุติดต่อภายในเมื่อต้องการจะติดต่อกับนักบินพูดกัน 2-3 คำก็รู้เรื่องว่าเขาต้องการติดต่อกับกองพัน BC 610 ให้นักบินจัดการเปลี่ยนช anel ความถี่ให้ด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ข้อยุ่งยากอะไรสำหรับความพร้อมในเครื่องมือรบประเภทการติดต่อสื่อสารจ่าดาวเหนือใช้ earphone ที่มีประจำในเฮลิคอปเตอร์นั้นพูดติดต่อได้เลยกระทั่งนักบินแจ้งมาว่าพร้อมแล้วจ่าดาวเหนือจึงเรียกไป ราชันจากดาวเหนือเปลี่ยน เรียกไป2ครั้งก็มีเสียงตอบกลับมาซึ่งสามารถรับฟังได้อย่างชัดเจนด้วย earphone อันนั้น จากราชันเปลี่ยนโอเคราชันชัดเจนดีมากเสียงทางผมเป็นไงเปลี่ยนชัดเจนดีชัดเจนดีเอาไปเต็มเปลี่ยน เป็นธรรมดาอยู่ดีที่ต้องตรวจสอบสภาพการรับฟังของกันและกันก่อนไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายฟังได้ดีแต่อีกฝ่ายฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยไม่ต้องรู้เรื่องกัน โอเคราชันผมมีข่าวเปลี่ยนจากราชันส่งได้เลยพร้อมแล้ว ผมจะลงที่เนิน1038ภายในครึ่งชั่วโมงนี้ขัดข้องไหมเปลี่ยนโอเคคอยเดี๋ยวผมจะเอาคำตอบจาก Big Base เปลี่ยน คำว่า Big Base ในที่นี้ก็คือพันตรีไผ่ทองคนที่เป็นผบ.ฐานนั่นเองชื่อที่เป็นโค้ดเหล่านี้ชุดปฏิบัติการรู้มาแล้วจากคำแนะนำการสื่อสารจากบก.จ่าดาวเหนือใช้เวลาคอยไม่นานนักมีเสียงเรียกกลับมาคราวนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เสียงของพนักงานวิทยุแต่กลับเป็นเสียงของผบ.ฐานเอง นอสตาจาก Big Base เปลี่ยน ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับคนอย่างจ่าดาวเหนือที่จะต้องพูดวิทยุหรือแม้แต่ปากต่อปากกับคนที่เป็นผบ.ฐานจึงตอบกลับลงไป จากดาวเหนือเปลี่ยน ไอ้นอสตาดาวเหนือดาวตกห่าแล้วมึงเนี่ยมาสักทีก็ดีเหมือนกัน จ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆอยู่คนเดียวเพราะเสียงที่ดังใน earphone นั้นคนอื่นไม่ได้ยินด้วยคิดอยู่เหมือนกันว่าผบ.ฐานเกิดอารมณ์เสียอะไรขึ้นมาจึงต้องระบายแบบนี้แต่จ่าดาวเหนือยังอุตส่าห์ใจเย็นเอาไว้ จากดาวเหนือผมจะลงที่เนิน1038ขัดข้องไหมครับเปลี่ยนมึงจะลงไหนมึงก็ลงไปเถอะกูไม่สนใจหรอกพวกมึงน่าจะมากันตั้งนานละไอ้เรื่องลาดตระเวนน่ะไม่ใช่เรื่องของพวกกูแล้วเป็นไงพวกกูตายไปเท่าไหร่ละไอ้ภารกิจบ้าๆนี่น่ะ จ่าดาวเหนือไม่ได้ตอบคำพูดนั้นลงไปเพราะไม่ใช่คำถามกระทั่งเสียงจากข้างล่างดังขึ้นมาอีก พวกกูเป็นทหารปืนใหญ่ภารกิจกูก็มีอยู่แล้วทำไมต้องเอางานลาดตระเวนมาเพิ่มให้กูอีกวะแล้วพวกทหารราบไปทำหาทำเหวอะไรกันอยู่ทำไมไม่ออกลาดตระเวนซะเองแบบนี้มันไม่ถูกกันนี่หว่า จ่าดาวเหนือยังเงียบคำพูดอยู่อีกเพราะไม่มีคำถามที่จะต้องตอบเสียงจากข้างล่างยังดังมาอีก ไรเนินที่พวกมึงจะลงกันนั่นน่ะตายกันมาเท่าไหร่แล้วอันนี้กูไม่ว่าอะไรนะพวกมึงจะลงให้พวกมึงลองตายกันซะบ้างจะได้รู้รสชาติ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าบิ๊กเบสแกขุ่นข้องหมองใจอะไรกับใครจึงต้องมาระบายกับพวกนักล่ารับจ้างเอาแบบนี้ความจริงนั้นแกรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีชุดปฏิบัติการพิเศษจากบก.กองกำลังมาทำการลาดตระเวนในภารกิจนี้ทั้งนี้จากการประสานกันของหน่วยเหนือเป็นธรรมดาอยู่ดีที่ผู้บังคับบัญชาที่ดีต้องเป็นเดือดเป็นแค้นแทนลูกน้องบ้างเมื่อต้องมาพบการสูญเสียจากเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตนแบบนี้อาจเป็นความผิดของหน่วยเหนือที่คิดจะสั่งใครให้ทำอะไรก็สั่งโดยไม่คำนึงถึงขีดความสามารถของคนรับคำสั่งนั้นว่ามีมากน้อยแค่ไหนอีกทั้งใช่หน้าที่หรือภารกิจโดยตรงของเขาหรือไม่อีกด้วยดังนั้นการที่ผบ.ฐานกองพัน BC 610ต้องมาระบายความคับแค้นคราวนี้นับว่าสมควรอยู่แต่ที่ไม่ถูกก็คือไม่ควรมาระบายเอากับคนที่ไม่ได้สั่งฮอลำนั้นเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆในขณะที่อีกลำตามมาทางด้านหลังห่างๆบนความสูงเกือบ 10,000 ฟุตนั้นไม่มีใครสนใจกับหัวหน้าชุดว่าพูดอะไรบ้างแต่สายตาที่เหม่อลอยไปด้านนอกขณะที่ฟังคำพูดทางวิทยุอยู่นั้นเป็นสายตาที่ไม่สบายใจเท่าไหร่นักจากประสบการณ์การรบที่ผ่านมาบรรดานักล่ารับจ้างต่างรู้ดีว่าศัตรูที่ไม่มีทางเอาชนะได้นั่นคือผู้บังคับบัญชานั่นเองผบ.ฐานพูดแบบน้ำลายแตกฟองยังไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่คนฟังก็ต้องทนฟังไปอย่างนั้นเพราะไม่มีช่องหรือโอกาสจะพูดบ้าง จ่าดาวเหนือเองที่เป็นทหารปืนใหญ่มาก่อนรู้ดีว่าในการรบที่ต้องให้ปืนใหญ่ทำการยิงสนับสนุนเมื่อถึงเวลานั้นเขาควรต้องเตรียมการอย่างไรบ้างเรื่องเหล่านี้เขาเตรียมไว้พร้อมแล้วแต่เมื่อมาเจอเอากับเหตุการณ์อย่างนี้เข้าเลยพูดไม่ออกกระทั่งไม่รู้จะทำอะไรเลยหลับตาลงทั้งที่เอียร์โฟนนั้นยังคาดอยู่บนหัวลูกน้องหลายคนงงว่านั่นคือเขากำลังฟังเพลงหรือฟังคนพูดติดต่อวิทยุกันแน่ สัญญาณเตือนจากนักบินสว่างวาบขึ้นนักล่ารับจ้างเตรียมตัวจะลงจ่าดาวเหนือปลด earphone อันนั้นออกทั้งที่ผบ.ฐานยังพูดไม่จบอันนี้ช่วยไม่ได้ถ้าอยากพูดก็พูดไปคนเดียวก่อนก็แล้วกันว่าแล้วก็จัดการส่ง earphone คืนให้กับ door gunner เราหันมาจัดการกับเครื่องหลังเป้หลังปืนและจึงคว้าสายส่งลงเตรียม hooker เกาะเข้าที่หน้าอก ฮอลำนั้นลดเพดานบินลงอย่างรวดเร็วกระทั่งเหลือความสูงเพียงแค่ยอดไม้บินลัดเลาะไปอีกไกลพอสมควรโดยมีเครื่องบินในระดับความสูงเดียวกันตามมาห่างๆการวกออกนอกจุดส่งลงนั้นเป็นแผนการพรางไม่ให้คนที่เห็นรู้ว่าจะลงณที่ใดแน่ กระทั่งถึงพิกัดที่ต้องการฮอลอยตัวนิ่งบนความสูงประมาณ100ฟุตเคียงกัน2ลำไม่เป็นการยากเลยสำหรับการส่งลงแบบสายส่งลงอัตโนมัติที่สายไนลอนจะโรยตัวให้คนที่เกาะอยู่ลงต่ำสู่พื้นราบได้แบบเรียงลำดับกันเอาเลยทั้งนี้และทั้งนั้นนี่เป็นเพียง1ใน100อย่างที่ความพร้อมรบแบบอเมริกันจะพึงมี